ซี เอ็ม จี เขารายงานนะครับว่าแพลตฟอร์มดังที่ขายของออนไลน์เนี่ยอย่าง เจ ดี ดอท คอม หรือ Tmall นี่กำลังนำเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาช่วยลูกค้าเนี่ยที่เห็นพูดอยู่เนี่ย
อืม คือ เอ ไอ เหรอ
เอ ไอ
อ๋อ
ใช้ เอ ไอ ไลฟ์ขายของแต่ดูนิ่ง
ค่ะ
ๆ ไปหน่อยไหม ดูเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
<chuckles> เออ ๆ
ถูกไหมเออเนี่ยสองเว็บนี้นะฮะเขาใช้
<chuckles> ค่ะ
เอ ไอ แล้วนะครับท่านผู้ชม
และสาม ท่านนี้ยังไงคะ เอไอ เหมือนกันเหรอ?
น่าเข้าใจว่าน่าจะเป็น เอ ไอ นะแต่มันดูเหมือนมากเลยอะแยกไม่ออกจริงๆนะฮะแล้วสิ่งที่เขานำ
ค่ะ เออ ค่ะ
เอ ไอ มาใช้เนี่ยโอ้ใช้หลายอย่างไม่ใช่มาแค่ไลฟ์ขายอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยยังสามารถตรวจจับพฤติกรรมการซื้อและความสนใจของลูกค้าจากผลการวิเคราะห์ชุดข้อมูลขนาดใหญ่นะครับเพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดได้ด้วยนะครับอย่างเช่นอธิบายประสบการณ์สมมติขายเสื้อผ้าเนี่ย
อืม
ใส่แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
แห้งเร็วป้องกันกลิ่นอับหรืออะไรยังไงนะฮะ
อืม
นอกจากนี้ครับ เอ ไอ เนี่ยยังสามารถใช้ข้อมูลการขายในอดีต แล้วก็แนวโน้มของตลาดมาช่วยคาดการณ์ยอดขายในอนาคตได้ด้วยอันนี้อันนี้ดีสำหรับผู้ประกอบการคนเจ้าของแบรนด์ด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็และจะผลิตล็อตหน้าเนี่ยมันเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการ เอ ไอ คิดให้หมดเลยนะฮะโดยประโยชน์จาก เอ ไอ เนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการต้องไปสั่งโรงงานผลิตออกมาเยอะๆสุดท้ายเอามาเก็บล้นสต็อกเป็นต้นทุนเงินก็จมอีกใช่ไหมฮะและยังช่วยวางแผนการลงทุนสร้างโอกาสทำกำไรสูงขึ้นด้วยอย่าง
ค่ะ อืม
เจ ดี ดอท คอม เนี่ยใช้
อืม
เอ ไอ เพื่อแนะนำสินค้า
อือฮึ
ก็ไลฟ์สดเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ
มีคนเข้าชมไลฟ์สดกว่า ยี่สิบ ล้านวิว
อืม
ยอดขายท่านผู้ชมโอ้ไม่อินฟลูเอนเซอร์ตกงานแล้วฮะ
ค่ะ
creator ต้องทำไหม
เค โอ แอล ทั้งหลาย
เออยอดขายกว่า ห้าสิบ ล้านหยวน
อืม
นอกจากความเชี่ยวชาญทางข้อมูลเฉพาะด้านของผลิตภัณฑ์แล้วนะฮะที่ เอ ไอ มันจำแม่นมากนะฮะ เอ ไอ เสมือนจริงยังมีทักษะด้านการสื่อสารอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วยเออ
อืม อ๋อ ค่ะ